ได้ดอกไม้วาเลนไทน์ด้วยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
Happy Valentine ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่มาถ่ายรูปด้วยกัน
สวัสดีครับ ผมฮิเมเคคานะครับ ก็เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันแห่งความรักนะครับ ก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะฮะมีความสุขมากๆนะครับ ในวันนี้นะครับ มีความสุขกับครอบครัวกับคนที่พี่รักนะครับ ยังไงสำหรับตัวผมและทีมงาน เอ เค คา ก็ไม่ขออะไรมากนะครับ ขอให้รัก เอ เค คา น้อยๆ แต่รักนานๆ และตลอดไปนะครับ มีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันแห่งความรักนะคะ วันนี้ต้นหลิว เอ เค ค่ะ ถือโอกาสนี้นะคะ มาขอบคุณลูกค้าด้วยการบอกรักจากใจค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ เจอแต่รักดีๆและเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีทุกคนในวันวาเลนไทน์เนื่องในวันแห่งความรักนะครับ ก็อยากให้ความรักมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนนะครับ ในสำหรับของพวกเราอยากให้ ลูกค้าได้รับรู้ถึงความรักจากรถที่เราคัดสรรกันด้วยความรักให้กับลูกค้าทุกคนนะครับ แล้วก็ให้เราเปรียบเสมือนดังคนในครอบครัวของทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ อังจาก เอ เค คาร์ นะคะ วันนี้นะคะก็เนื่องจากเป็นวันแห่งความรักนะคะ วันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ วันนี้อังก็จะมาอวยพรให้ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆ ขับรถปลอดภัยนะคะ
สวัสดีครับ ก็วันนี้วันวาเลนไทน์นะครับ วันแห่งความรัก ผมน้องไนท์ เอ เค คาร์ นะครับ อยากจะมาอวยพรให้ลูกค้า เอ เค คาร์ ทุกท่าน ได้มีความรัก ตลอดทั้งปีและมี คนรักที่ดีตลอดไปนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ